และผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านไผ่ที่นี่สถานีบ้านไผ่ จอดเทียบชานชาลาที่สองขณะนี้ขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่เจ็ดสิบหก เดินทางรับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเรียบร้อยนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ ที่นี่สถานีบ้านไผ่ครับ
ไป เดิน
ออกแล้วเหรอ ออกแล้ว มันขออยู่ตรงนี้
บ่บ่รถไฟ
ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่เจ็ดสิบหกเมื่อออกจากสถานีบ้านไผ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีเมืองพลเป็นสถานีต่อไปครับ
แม่นบ่าวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายนี่กันเดี๋ยวจะมันยกบ่ไหว
แม่น บ่
อย่าเพิ่ง
บ่เป็นหยัง
กำลัง
กำลังอินนำรถไฟ
แม่น
สิพาเลาไปเที่ยวติ
มาตั้งแต่สามโมงสิบห้า
อ๋อ
ตั้งใจมาเบิ่งรถไฟคักคักนี่
มาเบิ่ง
แม่น
ว่าสิพาเลาขึ้นไปเที่ยวนำบักโกเลาอยู่พู้น
บ่แม่น
เออ มาเบิ่ง
มา
ก็มาเบิ่ง
เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวนี้มักคัก
สิกินข้าวแลงก็ต้องมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขบวนนั้นมาจั่งถ่ายอีก อั่น สิถ่ายไปเบิ่งติความหมาย
แม่น เดี๋ยว